เพื่อนแบบนี้อย่าคบ คำเตือนจากพระพุทธเจ้า บุคคล พึงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ควรคบหาสมาคมอริยชนไว้เป็นมิตร ถึงพร้อมด้วยความตั้งตนไว้ชอบ มีบุญได้กระทำไว้แล้วในปางก่อน ลาภ ยศ ทรัพย์สมบัติชื่อเสียง และความสุข ย่อมหลั่งไหลมาสู่บุคคลนั้น จากธรรมะของพระพุทธองค์ข้างต้น จะเห็นว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนให้ปุถุชนทั้งหลายพึงระวังเรื่องการคบมิตร ดังจะเห็นได้จากในมงคลชีวิตข้อที่1คือไม่คบคนพาล คบแต่บัณฑิต คบคนที่เป็นกัลยาณมิตร เพราะพลังดีๆจากกัลยาณมิตร จะไหลถ่ายเทฝากเป็นพลังให้กับชีวิตของเรา เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีมงคล และสร้างสรรค์ดังตัวอย่างในธรรมบท ยุคต้นพุทธกาล ที่มีชายคนหนึ่งนามว่า อหิงสกะ ไปเรียนวิชากับอาจารย์ที่สำนักอันเลื่องลือในสมัยนั้น จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ ศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันเกิดหมั่นไส้ นึกริษยาขึ้นในใจ จึงยุยงอาจารย์ว่า อหิงสกะคิดจะทำร้าย พอโดนกระทุ้งบ่อยๆเข้า ปรากฏว่าอาจารย์เชื่อ จึงคิดออกอุบายกำจัดอหิงสกะ โดยบอกว่า ถ้าจะสำเร็จวิชาสุดยอดแห่งมนต์นี้ ต้องฆ่าคนให้ได้ 1,000 คน อหิงสกะเชื่ออาจารย์ จึงออกเดินทางฆ่าคน และเพื่อกันลืมจำนวนศพที่ฆ่าแล้ว จึงใช้วิธีตัดนิ้วหัวแม่มือมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ นี่เอง คือที่มาของนามองคุลิมาน ชื่อเสียงในความโหดเหี้ยม ดังกระหึ่มไปทั่วเมือง ผู้คนต่างหวาดกลัวในความดุร้ายของฆาตกรฆ่าตัดนิ้วคน ว่ากันว่า เหลืออยู่เพียงศพเดียวที่จะครบ 1,000 นิ้ว แต่ทว่าวันนั้น องคุลิมานได้พบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะที่พระองค์เดินธรรมดาธรรมดา แต่องคุลิมานถึงกับวิ่งเหงื่อแตกพลั่ก ก็ยังตามไม่ทันพระองค์ ในที่สุดหมดปัญญาไม่รู้จะทำอย่างไร ก็เลยร้องเรียกว่า สมณะ สมณะ หยุดก่อน หยุดก่อน พระพุทธองค์ตรัสตอบอย่างเมตตาว่า เราหยุดแล้ว ท่านสิยังไม่หยุด หยุดอะไร ทำไมยังเดินอยู่ องคุลิมานแย้ง เราหยุดฆ่า หยุดเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นแล้ว แต่ท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด พระพุทธองค์สกิดด้วยธรรมะ แค่นี้เอง องคุลิมานได้สติ ทิ้งดาบนั่งก้มกราบสำนึกผิด เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า จึงขอบวชเป็นพุทธสาวก ต่อมาท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ที่สำคัญองค์หนึ่งในพุทธศาสนา จับคติจากสตอรี่ขององคุลิมาน หากคบคนพาล อาจารย์เป็นมิตร ชีวิตพลิกผันกลายเป็นมหาโจร ในทางกลับกัน หากคบกัลยาณมิตร คือพระพุทธเจ้า ชีวิตก็เปลี่ยนยกระดับกลายเป็นพระอรหันต์ ดังนั้น ถ้าวันนี้เรายังลอยเรืออยู่ในคลองน้ำเน่า ก็อย่าหวังว่าจะเจอเรื่องดีลอยขึ้นมา เป็นเรือเหาะ เกาะไว้แต่คนที่คิดดี พูดดี ทำดี ยกระดับพลังงานตัวเองขึ้นมาให้สูงอยู่เหนือพวกคนพาล และเราจะไม่มีวันพบเศษสวะอีกต่อไป กล่าวถึงตรงนี้ ทางช่องขอยกเอาธรรมคำสอนของพุทธองค์ มาเล่าสู่ผู้ฟัง ในเนื้อหาที่เกี่ยวกับมิตรที่ควรคบ และไม่ควรคบความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า การคบมิตรที่ไม่เหมาะสมเป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง โดยมิตรที่ไม่แท้หรือคนเทียมมิตรนั้นสามารถแบ่งออกได้4จำพวกคือ มิตรจำพวกที่1มิตรปอกลอก มีลักษณะคือ เพื่อนที่คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว เพื่อนที่เสียให้น้อย คิดเอาให้ได้มาก เพื่อนที่ไม่รับทำกิจของเพื่อนในคราวมีภัย เพื่อนที่คบเพื่อนเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตัว เพื่อนประเภทคนปอกลอกนี้ ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตรเท่านั้น เพื่อนจำพวกที่สอง เพื่อนดีแต่พูด มีลักษณะคือ 1. เก็บเอาของล่วงแล้วมาปราศัย 2. อ้างเอาของที่ยังไม่มาถึงมาปราศัย 3. สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้ 4. เมื่อกิจเกิดขึ้นแสดงความขัดข้อง ออกปากพึ่งพิงมิได้ เพื่อนประเภทดีแต่พูดนี้ ท่านพึงทราบว่าไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร เพื่อนจำพวกที่3เพื่อนหัวประจบ มีลักษณะคือ 1. ตามใจเพื่อนให้ทำความชั่ว จะทำชั่วก็คล้อยตาม 2. ตามใจเพื่อนให้ทำความดี จะทำดีก็คล้อยตาม 3. ต่อหน้าสรรเสริญ 4. ลับหลังนินทา ท่านพึงทราบว่าเพื่อนประเภทหัวประจบนี้ไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร เพื่อนจำพวกที่ 4 เพื่อนชักชวนในทางชิบหาย มีลักษณะคือ 1. ชักชวนให้ดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท 2. ชักชวนให้เที่ยวตามตรอกต่างๆในเวลากลางคืน 3. ชักชวนให้เที่ยวการมหรสพ 4. ชักชวนให้เล่นการพนัน อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ท่านพึงทราบว่า เพื่อนจำพวกที่สี่นี้ไม่ใช่มิตร เป็นแต่คนเทียมมิตร ในทางกลับกัน พระพุทธองค์ได้กล่าวถึงมิตรแท้สี่ประเภท ซึ่งเป็นผู้ที่ควรคบหาและสมาคมด้วยได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง มิตรมีอุปการะมาก คือเพื่อนผู้ที่คอยช่วยเหลือเราในยามลำบาก รักษาทรัพย์สินของเรา และเพิ่มพูนสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเรา บอกกล่าวในสิ่งที่ดีแก่ตัวเรา 2. มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข คือผู้ที่รักษาความลับ มิตรไม่ทอดทิ้งในยามทุกข์ และพร้อมเสียสละเพื่อเรา 3. มิตรแนะประโยชน์ คือมิตรหรือเพื่อนที่ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความชั่ว ตั้งมั่นในความดี และแนะนำแต่สิ่งดี สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เรา 4. มิตรมีความรักใคร่ คือมิตรผู้ที่ยินดีในความสำเร็จของเรา และปกป้องเราจากผู้ที่คิดร้าย ท่านผู้ชมผู้ฟังครับ ชีวิตของเราจะดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับการเลือกคบมิตร หากเรายังวนเวียนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยคนพาลหรือสถานการณ์ที่เลวร้าย เราก็ไม่อาจหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ แต่หากเราเลือกคบกัลยาณมิตร ยกระดับพลังงานชีวิตให้สูงขึ้น ชีวิตเราก็จะเปี่ยมไปด้วยความสุข ความเจริญ และความสำเร็จที่ยั่งยืน ดังพระพุทธองค์ตรัสว่า บัณฑิตรู้แจ้งมิตรแท้ พึงเข้าใกล้ด้วยความเคารพ เหมือนมารดารักบุตร บัณฑิตผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ย่อมรุ่งเรืองส่องสว่างดุจเปลวไฟ จงเลือกคบมิตรอย่างมีปัญญา เพื่อชีวิตที่ดีและสมบูรณ์ในทุกมิติของความเป็นมนุษย์เถิด สาธุธรรม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสาระดีๆ จากช่องคุณครูพงษ์พัฒน์ Channel ครับ